สวัสดีนะครับ จากร้าน Lanna denim เชียงใหม่นะครับ วันนี้มีงานแบรนด์กูปีผ้า สิบสี่ ออนนะครับ ผ้าคานากาวะนะครับ ตัวนี้ผ้าหลังลายน้ำทะเลเข้ามานะครับ เป็นงานทรงกระบอกเล็ก วันนี้เข้ามาเป็นงานกระบอกเล็กนะครับ มีทั้งสองแบบเลยนะครับ จะมีทั้งรุ่น ปักลาย และก็ตัวที่พ่อค้ารีวิวอยู่ตัวนี้ เอล สามสิบสอง เป็นงานซ่อนลาย เวลาใส่ไปจะขึ้นรอย fade ออกมานะครับ แล้วก็จะมีแพ็กเกจเป็นซองยีนใส่โทรศัพท์นะฮะ ซองยีนใส่โทรศัพท์ เฉพาะแบรนด์ของกูปีนะครับ จะมีแพ็กเกจให้นะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานทรงกระบอกเล็ก สิบสี่ ออนนะครับ ผ้าเป็นงานผ้าสี midnight ผ้าสีเข้ม นะครับ ทรงกระบอกเล็ก เป็นงานริมแดงนะครับ เป็นงานริมแดง นะครับ ตัวนี้เป็นงานริมแดงนะฮะ ผ้าหลังลายน้ำทะเลครับ เป็นงานทรงกระบอกเล็ก งานเย็บสวยนะครับ ให้ดูก่อนนะ นะครับ ตัวนี้เป็นงาน ริมแดงครับ ผ้าหลังลายน้ำทะเล งานเย็บลูกโซ่ นะครับ แบบนี้เลย ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ กระดุมครับ เป็นงาน ทองเหลืองครับ ปั๊มแบรนด์รีเวทเป็นงานทองเหลืองครับ กระเป๋าเล็กเป็นงานซ่อนริม นะครับ จะเป็นงานซ่อนริมอยู่ด้านใน ตัวนี้เป็นงานริมแดง ด้านในครับ ผ้าหลังลายน้ำทะเลตัวนี้ ผลิตเอวยี่สิบแปดถึงสี่ สี่สี่นะ สี่สี่ อันนี้เนี่ยครับ ผ้าหลังลายน้ำทะเลสวยๆเลยครับ กระเป๋าด้านหน้าครับ เป็นงานสกรีนโลโก้ตัวใหม่ของทางแบรนด์ ผ้า สิบสี่ ออนครับ สีมิดไนท์ ปั่น fade ง่าย นะครับ เป็นงานริมแดงครับ ถ้าสนใจนะครับ กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยครับ เดี๋ยวพ่อค้าลงคลิปนะฮะ จะเพิ่มตะกร้าเข้าไป อย่างนี้เจอกันในไลฟ์ครับ ขอบคุณครับ